บ้านเก่าไม่ได้หมายความว่าต้องทุบทิ้งนะคะ แต่ปัญหาที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ หลังคารั่วซึม ฝ้าพัง ห้องน้ำรั่วซึมลงมายังชั้นล่าง พื้นลามิเนตบวม กระเบื้องลอกล่อน สีลอก ครัวคับแคบ หลายๆ คนเคยรู้สึกใช่ไหมคะว่า การรีโนเวทบ้านเก่าเนี่ยมันเหนื่อย เสี่ยง แล้วก็สิ้นเปลือง วันนี้นะคะเราจะพามาดูว่า ถ้าเรารีโนเวทบ้านแบบถูกวิธี บ้านที่อยู่มากว่า 20 ปีก็กลับมาสวยแข็งแรงและอบอุ่นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ้านทาวน์โฮมหลังนี้อายุ 20 ปีแล้วค่ะ จริงๆ โครงสร้างเดิมยังดีอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีอีกหลายจุดที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลาค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าบ้านเก่าแบบนี้นะคะ จะต้องรื้อสร้างใหม่เท่านั้นถึงจะคุ้ม แต่จริงๆ แล้วนะคะ ถ้าโครงสร้างบ้านยังดีอยู่เนี่ย การรีโนเวทที่ถูกวิธีก็สามารถต่ออายุบ้านได้อีกยาวนานหลายปี แล้วก็ประหยัดงบได้เยอะเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาดูค่ะว่า หลังจากที่เรารีโนเวททาวน์โฮมหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้จะเปลี่ยนจากบ้านเก่ากลายเป็นบ้านใหม่ที่น่าอยู่ขึ้นขนาดไหน หลายๆ ส่วนนะคะที่เริ่มส่งสัญญาณว่าต้องซ่อมแล้วเนี่ย เรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนไหนบ้าง เริ่มจากชั้นบนก่อนเลยนะคะ ชั้นบนหลักๆ จะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ ก็คือในส่วนของหลังคา ก็จะมีการซึมนะคะ จนทำให้ฝ้าเสียหาย ห้องน้ำเก่าทั้งระบบค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนยกชุด รวมถึงพื้นนะคะ ก็จะมีการรั่วซึมลงมายังชั้นล่าง จนเห็นคราบเหลืองๆ ได้ชัดเจนเลยนะคะ พื้นลามิเนตค่ะ จากที่เคยสวยงาม ตอนนี้ก็บวมจนเดินลำบากไม่สบายเท้า
พอลงมาที่ชั้นล่างนะคะ ก็จะพบว่ากระเบื้องพื้นเดิมเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ก็จะมีอาการหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะคะ ครัวเดิมคับแคบใช้งานไม่สะดวก เจ้าของบ้านเลยอยากขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น เพื่อให้มีพื้นที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากขึ้น บันไดเก่าผุเดินแล้วไม่มั่นคง เราเลยรื้อออกแล้วก็เสริมโครงเหล็กบันไดใหม่ให้มีความแข็งแรงและปลอดภัยมากกว่าเดิม ส่วนสีผนังนะคะ จากที่เคยสดใส ตอนนี้ก็ลอกและซีดจางจากแดดและฝน ด้านของวงกบประตูหน้าต่างนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ ใช้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นค่ะ ก็คือแบรนด์ของโทเทมที่ดูทันสมัยและกันเสียงได้ดีอีกด้วย ด้านของรั้วบ้านนะคะ รั้วเดิมจะเป็นรั้วเหล็กค่ะ เก่าผุพังจากสนิมด้วยเช่นกัน ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นรั้วอิฐบล็อกช่องลมสไตล์โมเดิร์น พร้อมประตูรั้วอลูมิเนียม ข้อดีของประตูรั้วอลูมิเนียมก็คือมีน้ำหนักเบาไม่เป็นสนิม ดูเรียบหรูและดูแลรักษาง่าย ส่วนด้านของโรงจอดรถนะคะ เดิมเป็นพื้นคอนกรีตค่ะ เดิมก็จะมีเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเกาะเต็มไปหมดเลย เราทำการปรับระดับและปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด ทำให้พื้นที่กลับมาสวยงาม เรียบสะอาดตา และการใช้งานกลับมาใช้ได้จริงอีกครั้งหนึ่ง สำหรับรั้วด้านนอกนะคะ เจ้าของบ้านตั้งใจจะตกแต่งเพิ่มเติมในภายหลัง เพื่อให้เข้ากับโทนสวนที่วางแผนจัดใหม่ ตอนนี้นะคะเราทำโครงสร้างแล้วก็เทคานรั้วไว้แข็งแรงเรียบร้อยแล้ว พร้อมรองรับการทาสีแล้วก็กรุวัสดุตกแต่งในอนาคต ถ้าเลือกเป็นโทนสีเทาอบอุ่นหรือว่า earth tone โทนขาวดำนะคะ ก็จะช่วยให้ภาพของบ้านดูจบแล้วก็มี character ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยใช่ไหมคะว่า อาการกระเบื้องระเบิดเกิดจากอะไรกันแน่ สาเหตุหลักๆของกระเบื้องระเบิดนะคะ ก็มาจากตอนปูกระเบื้องไม่ได้ทาปูนกาวให้ทั่วทั้งหลังแผ่นกระเบื้องค่ะ จึงทำให้เกิดช่องอากาศ พอเวลาผ่านไปนะคะ เกิดความร้อนและความชื้นสะสมค่ะ กระเบื้องก็จะดันตัวและหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย โดยเฉพาะกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ถ้าหากว่าไม่เว้นช่องระหว่างแผ่นไว้ประมาณ 1-1.5 มิลลิเมตรเนี่ย เวลามันขยายตัวจากอุณหภูมินะคะ กระเบื้องก็จะชนกันและดันกันจนแตกได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนปูกระเบื้องใหม่ค่ะ เราควรจะทาปูนกาวให้ทั่วทั้งหลังแผ่น และเว้นร่องเล็กน้อยเพื่อให้รองรับการขยายตัวในอนาคต ปัญหานี้ก็จะไม่กลับมาอีกครั้งค่ะ ถ้าใครกำลังจะรีโนเวทบ้านนะคะ แนะนำให้ลองเคาะพื้นดูนะคะว่าได้ยินเสียงโป่งๆหรือว่าก้องๆไหม ถ้าได้ยินแปลว่ามีช่องอากาศใต้กระเบื้อง ควรรีบแก้ไขก่อนเกิดปัญหาค่ะ
มาถึงวิธีการแก้ปัญหาในแต่ละจุดนะคะ เราก็จะเริ่มจากการรื้อพื้นกระเบื้อง พื้นห้องน้ำ พื้นลามิเนต แล้วก็ฝ้าเพดานเดิมออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเคลียร์พื้นที่ให้โล่งก่อนเริ่มงานใหม่ จากนั้นนะคะก็ตรวจหาจุดรั่วบนหลังคาและซ่อมแซมให้เรียบร้อย เดินระบบไฟใหม่พร้อมเปลี่ยนฝ้าใหม่เป็นฝ้าหลืบ เพื่อเพิ่มมิติและเพิ่มความหรูหราให้ภายในบ้านของสุขภัณฑ์นะคะ
ด้าน
จะเลือกตามความชอบของเจ้าของบ้านเลยนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะ เราเดินระบบน้ำร้อนน้ำเย็นไว้ครบทุกจุดค่ะ โดยจะมีหม้อน้ำร้อนเป็นตัวผลิตน้ำร้อนรวมทั้งบ้าน สามารถใช้งานได้ทั้งในห้องน้ำและห้องครัวเหมือนบ้านสมัยใหม่หรือว่าคอนโดระดับพรีเมียมเลยค่ะ
ห้องน้ำทั้งสองห้องนะคะ เราทาน้ำยากันซึมเต็มพื้นที่ ใช้โฟเดนรุ่นที่มีตัวกรองกลิ่น กระเบื้องเลือกเกรดนำเข้านะคะ ขนาด 60 คูณ 120 เซนติเมตร ซึ่งมีข้อดีก็คือรอยต่อของยาแนวจะน้อยค่ะ ทำให้ทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นแหล่งสะสมของฝุ่นแล้วก็เชื้อรา ทำให้ห้องน้ำดูเรียบหรูและดูแลง่ายในระยะยาวบ้านทั้งภายในและภายนอกนะคะ
ผนัง
จะใช้สีทาบ้านเกรดพรีเมียมค่ะ สีเกรดพรีเมียมนะคะ จะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 15 ปี เป็นเฉดสีขาว มีเม็ดสีที่ละเอียด ให้ความรู้สึกละมุน นุ่มนวล และดูแพงค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบงานให้กับเจ้าของบ้านนะคะ เราจะทำการตรวจเช็คงานทุกจุดอย่างละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบไฟ สุขภัณฑ์ สี และพื้น เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างนั้นพร้อมใช้งานค่ะ
เราแนะนำให้เจ้าของบ้านร่วมตรวจด้วยนะคะ ระหว่างที่ช่างทำนะคะ อย่างเช่นงานหลังคาค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะฉีดน้ำทดสอบรอยรั่วได้เลย งานกระเบื้องก็เช่นกันค่ะ สามารถที่จะเช็ค slope ทางลงน้ำได้เลย โดยการใช้เหล็กหรือว่าเหรียญค่ะเคาะที่พื้นกระเบื้องฟังเสียงดูนะคะ ถ้าเกิดเสียงกลวงแตกต่างจากแผ่นอื่น แสดงว่าอาจจะมีแผ่นร่อน จะได้แก้ไขได้ทันที ไม่ต้องมารื้อทีหลัง การตรวจไปพร้อมๆกันแบบนี้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้แก้ไขจุดเล็กๆได้ทันที ไม่ต้องรอจนงานจบ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำความสะอาดใหญ่ทั้งหลัง เพื่อให้บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีในวันส่งมอบ เจ้าของบ้านก็สบายใจ ทีมช่างก็มั่นใจ ว่างานทุกจุดเรียบร้อย พร้อมเริ่มต้นการใช้ชีวิตในบ้านใหม่อย่างไร้กังวลค่ะ หลายๆคนอาจจะกังวลใช่ไหมคะว่าบ้านที่รีโนเวทแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ไหม หรือว่าหลังเข้าอยู่ไปแล้วระยะหนึ่งเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวัน ถ้าหากว่ามีปัญหาตามมาจะทำยังไง เราเข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ ดังนั้นนะคะ บริษัทบุญทวีก่อสร้าง 1979 จึงมีการรับประกันผลงาน 1 ปีเต็มค่ะ ถ้าหลังเข้าอยู่แล้วพบปัญหาใดๆนะคะ เราพร้อมกลับไปดูแลให้จนกว่างานจะเรียบร้อย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ เพราะสำหรับเราแล้วนะคะ ความสบายใจของเจ้าของบ้านคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าบ้านของคุณนะคะเป็นบ้านเก่าแล้วมีความผูกพันอยู่ อย่าเพิ่งรีบขายแล้วซื้อใหม่นะคะ แค่รีโนเวทให้ถูกวิธี บ้านเดิมก็กลับมาสวยแข็งแรง และอบอุ่นเหมือนใหม่ได้อีกครั้งค่ะ ทุกงานรีโนเวทของบริษัทบุญทวีก่อสร้าง 1979 เราดูแลตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานจนถึงวันที่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ เราใส่ใจในทุกขั้นตอนตั้งแต่งานระบบเล็กๆ ไปจนถึงรายละเอียดสุดท้าย เพราะเรารู้ดีว่าการรีโนเวทบ้านนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่การซ่อมแซมหรือว่าการเปลี่ยนวัสดุใหม่ แต่มันก็คือการสร้างความฝันของเจ้าของบ้านให้กลับมาเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง งานรีโนเวทที่ดีนะคะ ต้องเกิดจากการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายค่ะ ทั้งทีมช่าง ทีมออกแบบ แล้วก็เจ้าของบ้าน เพื่อให้ทุกชิ้นงานเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวค่ะ